สุดยอดจริงๆฮะโดนไหม โดน
เรียบร้อย
โอ้ไม่โดนอุ้ยนิดเดียว
มึง นิดเดียว
เฉียวแค่ปลายนิ้ว เอาแล้วฮะ โดนไม่โดน ฮึบไม่โดนครับ
โอ้โห ห่างไป
โอเคครับคนที่สองของชากังลาวเลยฮะ เอาแล้วครับ
เอาละเข้าสู่คนที่สองแล้วใช่ไหมอาจารย์เบียร์
มีลุ้นครับมีลุ้นคนที่สองเลยฮะ
อ่ามา
คนแรกไม่มีใครโดนเลยทักที
มีโอกาสแก้ตัว
ดูคนที่สองครับ
ฮึบ แม่งกินแล้วเรียบ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ยรอก่อนครับอ่าไปยืนไปยืนรอตรง
ชักเอาโอ้โห
ที่จากครับโอเคครับชากังลาวครับ
นี่นี่มันนักตีกอล์ฟเลยดิวะ
นั่งรอยืนรอก่อนครับยืนรอก่อน
โอ้โห
ไอ้นี่มันตีกอล์ฟบ่อยแน่เลย
ไม่ธรรมดา
<laughs> โอ้โห พัดได้ตรงมาก
อ่าดูต่อไป
เอาแล้วครับโดนไม่โดนครับ
ยังไปฝึกมาใหม่ออกไปเลย
เอาแล้วฮะราชพฤกษ์ครับ
ราชพฤกษ์
คนที่สองเบอร์เก้าโหไม่ธรรมดาครับคนนี้
ครับ
เมื่อกี้เวลาเล่นผิวมากครับในการแปรบอลดูแล้วกันครับ
ฮึบห่างไป
โอ้โหห่างไปเยอะเลยฮะ เอาแล้วครับ
โอ้โห
รันกระบือครับคนที่สองครับ
แจ็คสกี
ดูฮะ ไอ้หนูเท้าไฟครับ ฮึบเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหห่างประมาณฟุตหนึ่งฮะ
กินแล้วครับ โอ้โห
นี่ครับชนายุทธครับหมายเลขแปดครับ ดูครับ โอ้
เรียบร้อยไม่ได้ครับไม่ได้
ย ไม่ได้ครับต้องล้มครับต้องล้มครับไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
ต้องล้มครับออก ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
อยู่ที่ผม ต้องล้มเท่านั้น
ต้องล้มครับต้องล้มไม่ได้
ต้องล้มเท่านั้น
ไอ้นี่เขาเหมือนแบบเฉียวๆใช่ไหม
ครับผมไม่ได้
ไม่ได้ครับต้องล้มนะฮะ ฮึบเอาแล้วโอ้ย
มาแล้ว
นิดเดียว เอาแล้ว
โอ้โห คนที่สองหมดยังอาจารย์เบียร์
ยังครับยัง คนที่สองครับ โอ้โหห่างเยอะครับห่างเยอะ
โอ้โห ห่างเยอะ
คนที่สองของคนเลี้ยงหมูครับเอาแล้วฮะลุ้นกันครับ เอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับรอบนี้ ฮึบโอ้โห
โอ้ย
ห่าง
นี่
ตรงนี้
หมดไปหรือเปล่าเนี่ย
กดดันกดดัน
กด
เหมือนยิงลูกโทษเลย
อ่า
เฮ้ยแต่คนนี้นี่ไม่ธรรมดารู้สึกเป็นดาวซันโวด้วย โอ้โหเกือบครับเกือบเอาแล้วครับคนสุดท้ายของชากังลาวฮะ
อ่าคนสุดท้าย
ตอนนี้ชากังลาวเข้ารอบหนึ่งคนแล้วนะครับ
ทีม คนสุดท้ายของแต่ละทีม
ฮึบ โอ้โห
ไป
เข้ารอบคนเดียวครับชากังลาว
ห่างไป
เอาแล้วครับ เนรมิตครับ
โอ้โหไม่ธรรมดา
ฮึบฮึบโอ้โหห่างเยอะครับ
ห่างไปโอ้โห เอาแล้วทีนี้กดดัน
เอาแล้วครับกดดันแต่ละทีมนะฮะ เอาแล้วครับ ราชพฤกษ์ครับขอสมาธิฮะได้อยู่แล้วฮะ
โอ้โห
โอ้เยอะเลยฮะห่างเยอะ
เรามีกิจกรรมให้
เอาแล้วครับนี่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 
น้องๆนะครับ
ตัวจริงเสียงจริงครับ
อ้าวโค้ชจากวายหน่อย
ของลานกระบือครับ
ห่างไป
โอ้โหเยอะครับเยอะครับห่างเยอะฮะ
อ่ามาเลยอันนี้
ธนายุทธ
อ่าโอ้โหนี่
โอ้โห
ไอตัวนี้มันพิ้วอยู่แล้วในสนาม
ขายึดขายึดครับตัวนี้
โอ้
เอา เฮ้ยโอ้โห เข้าชิงครับเข้าชิงจากทางกลางลาวแล้ว
คนที่สอง เข้าไปชิงกับชากังเรา
เอาแล้วเว้
นี่เขาไม่ธรรมดา
ยเอาแล้วกดดันครับอันนี้ดีกว่า
โอ้โห ยิงชน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเพิ่มรางวัลครับให้กระเป๋ากับ cooler ด้วยสองอย่างเลย
อ้าวโอเคนั่นแหละครับได้สอง
สองอย่างเลยให้กระเป๋ากับ cooler เลยครับสองอย่างเลยครับ
ได้สองอย่างนะครับ ผมแถม cooler ให้อีกหนึ่งอย่าง
ครับผม
คุณยังมีสิทธิ์อยู่นะครับที่เหลือ
ที่เหลือมีสิทธิ์นะครับโอ้โหตกรอบไปครับเอาเลยครับอีกห้าทีมสุดท้ายครับล้างหมูครับล้างหมูทำยังไง
ไป มีสิทธิ์อยู่นะครับสี่คนแถม cooler ให้อีก
เข้าชิงหรือเปล่า
เท้าซ้ายฮึบเรียบร้อยโอ้โห
เรียบร้อยโอ้โห นิดเดียวครับคนเลี้ยงหมูครับคนสุดท้ายของคนเลี้ยงหมูครับ
เรื่องหมู
เข้าชิงหรือเปล่า
ฮึบฝีมือล้วนๆ
โอ้โห นิดเดียวนิดเดียว
ธรรมดา
เอาแล้วฮะคนสุดท้ายของ ราชพฤกษ์ครับ
ตีกอล์ฟห่างไป
โอเคครับ
<laughs> มาเลยสองคน
ผู้ท้าชิงทั้งสองคนครับระหว่างชากังลาวกับ
พี่ชายเอา cooler มาหนึ่งอัน
เออ
ได้
ให้ cooler อันนึง
โอ้โห ไกลไปเปล่า โอ้โห
เออ เอายังไง
อาจารย์เบียร์ตัดตัดสินเลย
ครับผม อ่ะพี่ถือพี่ถือรางวัลไว้เลยสองอย่างให้เลยครับ
อ่าสองอย่าง
ให้เฉพาะที่หนึ่งอย่างเดียวนะที่สองไม่ให้ ครึ่งวงกลมฝั่งนี้ครับแดนนี้
ครึ่งวงกลมฝั่งนี้
เอาเอางี้เอางี้ดีกว่า
วัดกันนะครับ อ่ะ
ถ้าถ้าไม่จังสองคนเอาคนที่ใกล้ที่สุดเดี๋ยวให้กรรมการไปดู
เดี๋ยว ผมไม่ยันคน
เออคนนี้คนนี้ไปจับตาดูถ้าไม่โดนเอาคนที่แปรใกล้ที่สุดขวดน้ำ
อาจารย์น็อต อาจารย์น็อต อาจารย์น็อตขอความร่วมมือนิดนึง มายืนดู
อ่ามีกรรมการอยู่นะครับ ถ้าไม่โดนเอาคนที่ใกล้ขวดน้ำมากที่สุดนะครับ พร้อมยังฮะตั้งสมาธิไว้ก่อนรอกรรมการฮะ เอาคนที่ใกล้ที่สุดนะครับ
คน อ่าคนที่ใกล้นะครับ
ฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียว
เดี๋ยว
อะไรครับ
ผมหนึ่ง ผมไม่ให้คนนี้ยืน มีชนะยุทธอยู่
กรรมการเยอะกรรมการเยอะ
คน คุณน็อตมา
เออกรรมการเฮ้ยคุณน็อตคุณน็อตบอกนั่งพักก่อน
อ่าโอเค
ไปแล้วครับ
โอ้โห แม่งห่างเป็นกิโล
ที่ใกล้ที่สุด โอเคครับ
โอ้โห เฮ้ย
อ้าอ้าวมีวางอ่าใช่ครับเออเออไม่โกงไม่โกง
ชิบหายแล้ว
เอาแล้ว